สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เดอะซันสื่อใหญ่ของอังกฤษเผยสมาคมฟุตบอล FA ไม่คิดลงดาบเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนซิตี้กรณีโพสต์หยาบใส่ผู้ตัดสิน แต่ประกาศตั้งข้อหาเรือใบสีฟ้าโทษฐานควบคุมนักเตะไม่ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ 3-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมแมนซิตี้แชมป์ลีกเมืองผู้ดีมองว่าพวกเขาได้รับความเสียหายในช่วงทดเวลา เนื่องจากผู้ตัดสินเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันไม่เปิดโอกาสให้แจ็คกิลลิตพาบอลบุกเข้าไปในแดนของไก่เดือยทอง ทั้งๆที่ตอนแรกเขาปล่อยให้เป็นบอลได้เปรียบกับทีมเจ้าบ้านไปแล้วในจังหวะที่ฮาแลนด์โดนทำฟาวล์ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์โพสต์ลง X ด้วยคำหยาบใส่ไซมอนฮูเปอร์จนเชื่อว่าเขาจะโดน FA เอาผิดกระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม สื่อเดอะซันเผยว่าสตาร์ดังของทีมเอติฮัดสเตเดียมรอดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจาก FA ประกาศตั้งข้อหาแมนซิตี้โทษฐานควบคุมนักเตะไม่ได้จากเหตุการณ์รุมประท้วงท่านเป่า ซึ่งน่าจะทำให้พวกเขาโดนลงโทษปรับเงินเป็นจำนวน 5 หลักสำหรับจังหวะดังกล่าวนอกจากฮาแลนด์แล้วรูเบน ดิอาส มาเตโอ โควาซิชและเอเดซอนต่างก็วิ่งเข้าประท้วงฮูเปอร์จนทำให้เรือใบสีฟ้าถูก FA ตั้งข้อหา ขณะที่กองหน้าร่างยักษ์รอดตัวเนื่องจากท่านเป่าแจกใบเหลืองให้กับเขาไปแล้วจากการโวยวายจึงส่งผลให้ FA ยุติกับการเอาผิดเขาเป็นการส่วนตัว ด้วยเหตุผลที่สิงห์เชิ้ตดำอย่างฮูเปอร์จัดการกับเหตุการณ์ในสนามไปแล้ว นอกจากนี้ FA มองว่าการโพสต์ของฮาแลนด์เป็นการระบายอารมณ์ต่อการเป่านกหวีดของฮูเปอร์เท่านั้นไม่ได้ดูหมิ่นผู้ตัดสิน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เดอร์มอนต์ กาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินระดับแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกออกโรงยืนยันไซมอนฮูเปอร์เป่าจอมฉาวไม่ได้ทำหน้าที่พลาด แม้จะสร้างความน่ากังขาในเกมพรีเมียร์ลีกในที่แมนซิตี้เสมอกับสเปอร์ 3-3 ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม ต่อกรณีดังกล่าวกาลาเกอร์อธิบายกับ Sky Sport ว่าตามเทคนิคแล้วฮูเปอร์ไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไร เนื่องจากเป็นสิทธิ์ของผู้ตัดสินที่กฎเปิดโอกาสให้เขาพิจารณาเป่าให้ลูกฟาวล์เป็นลูกได้เปรียบหรือไม่ก็ได้ โดยเดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินได้กล่าวเอาไว้ว่ามันแย่เพราะเขาคนนี้คือคนที่ผมบอกว่าปล่อยให้การทำฟาวล์เป็นลูกได้เปรียบมากกว่าทุกคน เขาทำถูกที่ปล่อยให้เกมดำเนินต่อ แต่จะด้วยเหตุผลใดก็ตามจากนั้นไซมอนก็เป่านกหวีด หากเขารออีกสักวินาทีเรื่องราวทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไป โดยเทคนิคและตามกฎแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิด มันขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินที่จะเลือกให้เกมดำเนินต่อในเชิงลูกได้เปรียบหรือไม่ก็ได้ ไม่ใช่คนอื่นกาลาเกอร์กล่าว กระนั้นก็ดีสตีเฟนวอร์นอกอดีตนักเตะยังแย้งว่าฮูเปอร์ก่อความผิดพลาด โดยวอร์นอกได้กล่าวเอาไว้ว่าผมยอมรับความผิดพลาดของมนุษย์ได้ แต่เป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของไซมอนฮูเปอร์เขาจะต้องว้าวุ่นแน่หากกลับไปดู ส่วนทางด้านไมเคิลริชาร์ดกับรอยคีน2 commentator ลงความเห็นเหมือนคนส่วนใหญ่ด้วยการวิจารณ์ฮูเปอร์เช่นกัน โดยพวกเขากล่าวเอาไว้ว่าเราเห็นกันทุกคนว่ามันเป็นลูกได้เปรียบเขาควรปล่อยให้เกมดำเนินต่อ คุณเห็นสีหน้าของผู้ตัดสินที่ 4 เขารู้ว่าผู้ตัดสินก่อความผิดพลาดคุณจะอธิบายมันยังไงผู้ตัดสินก่อความผิดพลาดมันเป็นการเป่านกหวีดที่เลวร้ายเขาทำพลาด ในจังหวะนั้นกรีลิชทะยานไปที่ประตูแล้วต้องยกเครดิตให้เขาที่ปล่อยให้เกมดำเนินต่อ แต่เขาตัดสินผิดที่เรียกให้กลับมาเล่นลูกฟรีคิกเราทุกคนได้เห็นกัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมารอยคีนชี้แมนซิตี้ไม่ได้ถึงขั้นนอนมากับตำแหน่งแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยเชื่อว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะเป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัว ส่วนเจมี่คาร์ราเกอร์ก็มองคล้ายๆกัน รอยคีนตำนานกองกลางชาวไอริชแสดงความเชื่อว่าแมนซิตี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นมีโอกาสสูงที่จะได้แชมป์ premierleague อังกฤษในฤดูกาลนี้ พร้อมเชื่อว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะเป็นคู่แข่งที่อันตรายของทีมเรือใบสีฟ้า ก่อนเริ่มฤดูกาลนี้หลายคนมองว่าแมนซิตี้มีโอกาสสูงถึงระดับ 90% ที่จะได้แชมป์ลีกหลังจากขุมกำลังของพวกเขาแข็งแกร่งสุดๆและมีดีกรีการเป็นแชมป์มา 3 ซีซั่นติดต่อกัน แต่ตอนนี้เรือใบสีฟ้ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มสะดุดเพราะไม่ชนะใครในลีกมา 3 เกมรวดแล้ว โดยรอยคีนได้เผยเอาไว้ว่า ถ้าให้ผมลงเดิมพันมันก็มีความแน่นอนว่าผมคงไม่ถึงขั้นกล้าที่จะเดิมพันว่าแมนซิตี้จะไม่ได้แชมป์แต่ขณะเดียวกันผมก็เริ่มลังเลแล้วว่าแมนซิตี้จะได้แชมป์หรือเปล่า มันมีสาเหตุที่ทำให้ไม่เคยมีใครได้แชมป์ลีก 4 สมัยติดต่อกัน เพราะคุณต้องรักษาระดับการเล่นให้ได้ รักษาความกระหายให้ได้ รักษาความมุ่งมั่นให้ได้ รวมถึงอาจจะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ้างอีก นักเตะตัวหลักบางคนของคุณคงจะลงเล่นไม่ไหว แน่นอนว่าผมมองว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอยู่ในกลุ่มที่จะได้ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมอาร์เซนอลเมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งและขนาดของขุมกำลังที่พวกเขามี รวมถึงประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับจากฤดูกาลก่อน ส่วนทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์เห็นตรงกันกับรอยคีนที่บอกว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอาจจะทำให้แมนซิตี้ต้องลุ้นเหนื่อยพอตัว ถ้าถามพวกเราทุกคนแล้วนะผมก็ต้องบอกว่าส่วนตัวแล้วยังคิดว่าแมนซิตี้จะได้แชมป์ เราเคยเห็นกันมาแล้วว่าซิตี้ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลจนชนะ 10 หรือ 12 เกมติด และฉีกหนีทีมอื่นๆไปไกล แต่บางทีฤดูกาลนี้อาร์เซนอลอาจจะแข็งแกร่งขึ้นจากประสบการณ์ของพวกเขาในช่วงเวลาเหล่านั้น และเราก็รู้ด้วยว่าลิเวอร์พูลเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนเช่นกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ